ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับสาวกระต่าย พรรณนิภาฉีกสัญญาอาจารย์จินนี่ภูไทเฮ้ยเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอ๊ะหรือว่ากระต่ายกลับคืนหม่องเก่านี่คือชาวเน็ตถามมากพี่น้องครับผมพี่น้องครับผมสำหรับกระต่ายนะฮะเซ็นสัญญา2 เดือนออกผลงานเพลงใหม่2ผลงานเพลงและผลงานเพลง cover อีกเพียบเลยยอดวิวร่วมกันเกือบ10 ล้านวิวพี่น้องครับผมเอ้าปังขนาดนี้เป็นอย่างนอกกระต่ายคือฉีกสัญญาเรื่องเล่าเป็นยังไงปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว่าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระเลยนะครับผมพี่น้องบอกเลยว่าโอ้ยเปิดมาปุ๊บข่อยเป็นสีสั้นๆเป็นสีตกอกตกใจพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะอยู่ๆก็มีเรื่องราวแบบเดือดๆเกิดขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งอีกแล้วโดยเฉพาะสาวกระต่าย พรรณนิภาพี่น้องครับผมอยู่บ่อยู่นะฮะเอ๊ะใช้คำว่าฉีกสัญญาได้ไหมหรือใส่คำว่าคืนสัญญาให้กันคืนใจให้กันหรือเปล่าระหว่างกระต่าย พรรณนิภากับอาจารย์จินนี่ภูไทจากค่ายภูไทเรคคอร์ดพี่น้องครับผมเรื่องเล่าเป็นแบบนี้นะฮะอาจารย์จินนี่ภูไทเป็นคนออกมาเว่าออกมาเล่าก่อนเลยหนุ่มเจระก็เลยมาเว่าต่อพี่น้องครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์รวมถึงติดตามช่องจิระเล่นด้วยพร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเว่าสู่ฟังพี่น้องครับผมว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วกระต่าย พรรณนิภาเพราะคืนสัญญากลับไปหมองเก่าหรือเปล่าแล้วผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงล่ะเป็นแนวใดพี่น้องครับผมแบบนี้ฮะ อาจารย์จินนี่ภูไทขึ้นจอดำเลย สีดำอึ้มครึ้มเลยพี่น้องครับผมโอ้ยปวดหัวแทนขั้นหัวพร้อมนะฮะ เป็นแนวใดล่ะหนุ่มจิระก็ได้ขึ้นจอดำพี่น้องครับผมอยู่บ่อยู่นะฮะอาจารย์จินนี่บอกว่าจังสี่วันนี้ผมได้คืนสัญญาให้น้องกระต่าย พรรณนิภาเรียบร้อยแล้วนะครับ อัลบั้มที่วางไว้ผมทำมา ได้เท่านี้ อัลบั้มที่ว่างกันไว้นี่ก็12ผลงานเพลงเนาะเพลงใหม่พี่น้องครับผมถ้าเกิดนุ่มจิระจำบ่ผิดนะฮะ อัลบั้มที่ว่างกันไว้นี่ว่าสิ featuring กับผู้นั่น featuring กับผู้นี้นี่ เฮ็ดได้เท่านี้อีหลี แต่ก็ถือว่าผมช่วยได้ที่สุดของคนหวังดีคนหนึ่งจะทำได้ ขอให้อีหลาเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางที่เลือกเดินเด้อนาง เว้าสู่ฟังได้เด้อถ้ามีอีหยังให้ซอยอีกนี่คือสิ่งที่อาจารย์จินนี่ภูไทออกมาเว้าพี่น้องครับผมผ่านหน้าจอสีดำเลยบอกว่า คืนสัญญาให้เรียบร้อยแล้วคืนใจให้กันเรียบร้อยแล้วที่นี่พี่น้องครับผมหลายผู้หลายคนถามมาว่าเอ๊ะ กลับคืนที่เดิมหรือเปล่า กลับไปที่จวดจ้าดหรือเปล่า กลับไปหาอาจารย์ไพบูลย์หรือเปล่า หรือว่าคืนดีกันลืมฉันจอยหรือเปล่าพี่น้องครับผมมีหลายผู้หลายคนถามเข้ามา เพิ่นบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมนี่ เกิดหยังขึ้นคะเกิดแนวใดขึ้นคะ และก็มีอีกหนึ่งคำถามถามมาว่าจังสี่พี่น้องครับผม โอ้ สิ่งที่อาจารย์เว้านี่ ผมคิดว่ากลับไปค่ายเก่า แล้วก็มีคนหนึ่งมาบอกว่า คิดคือกันเลยครับ ตั้งแต่เมื่อแรกที่น้องมา เอาจังสี่บัดที่นี่พี่น้องครับผมหลายๆคำถามถามมาว่ากลับไปค่ายเก่าบ่หมองเก่าบ่ดันนี่โนนนะครับ อาจารย์จินนี่ก็มาตอบอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับบอกว่า ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ประโยคนี้คือประโยคเด็ดน้องขอรับงาน ดูแลตัวเองครับ มีแค่นั้น ขอบคุณที่สนับสนุนผมเสมอมา และผมขอให้สนับสนุนน้องต่อไปด้วยนะครับ จบเคลียร์ นี่คือสิ่งที่อาจารย์จินนี่ผู้ไทยออกมาเว้าออกมาตอบเองพี่น้องครับ บอกว่าคืนสัญญาให้กับกระต่ายพรรณนิภาแล้ว และกระต่ายพรรณนิภาขอออกไปเป็นศิลปินอิสระรับงานเอง ย้ำว่าออกไปรับงานเองบ่ได้ไปเซ็นค่ายใด อันนี้บ่แน่ใจ หรือว่าบ่ได้กลับไปค่ายเก่า อันนี้ก็บ่ได้แน่ใจเพราะว่ายังเพิ่นบ่ได้ตอบไว้พี่น้องครับผมหนุ่มจิระเอาสิ่งที่เพิ่นเว้ามาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังผ่านในสิ่งที่เพิ่นเล่ากันแล้วกันเนาะที่นี่พี่น้องครับผมมาย้อนเมืองแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่าผลงานเพลงของสาวกระต่ายพรรณนิภากับค่ายของอาจารย์จินนี่ภูไทเนี่ยหรือว่าจินนี่เรคคอร์ดหรือว่าจินนี่มิวสิกนี่พี่น้องครับผมหรือว่าผู้ไทยมิวสิกนี่ เอาจริงๆเพิ่นชื่อว่าผู้ไทยมิวสิกพี่น้องครับผมแต่ว่าข่อยจำเป็นหลายชื่อของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านั้นหนุ่มจิระว่าสิเอาข่าวนี้มาเว้าพี่น้องครับแต่ก็เอ๊ะมองไปมองมาเดี๋ยวก็จะมีผลงานเพลงใหม่เดี๋ยวรอค่อยรอรวบยอดทีเดียวเลยแล้วกันแล้วกันพี่น้องครับผม ค่อยรอทีเดียวกันแล้วกัน แต่ว่าสุดท้ายพี่น้องครับต้องเอามาเว้าว่าเพราะว่าอย่างมันสิ้นสุดสัญญาแล้ว ส่วนผลงานเพลงใหม่นี่อาจารย์จินนี่ออกมาตอบแล้วว่า ผลงานเพลงที่เตรียมไว้เนี่ยก็ต้องเป็นเปลี่ยนให้ศิลปินคนอื่นเฮ็ดผลงานที่เตรียมไว้ก็ต้องเป็นคนอื่นมาเฮ็ดแทนนี่เปลี่ยนให้คนอื่นทำและให้คนอื่นมาทำแทนนี่คือเพลงใหม่ที่กระต่ายสีเฮ็ดออกมาหลังจากนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนอันนี้วางแผนว่าเป็นกระต่าย แต่บัดนี้มาย้อนเมืองผลงานเพลงเก่าแน่ ผลงานเพลงใหม่ของกระต่ายพรรณนิภานี่พี่น้องครับผมออกภายในใต้ของผู้ไทย มิวสิกนี่ผลงานเพลงใหม่คือ2ผลงานเพลง 2ผลงานเพลงที่ออกกับ ภูไทมิวสิก ประมาณ 4-5 ผลงานเพลงที่เป็นผลงานเพลง cover พี่น้องครับมาล่องไล่เมืองกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะผลงานเพลงใหม่ของเพิ่นก่อนเลยกันแล้วกันนะฮะผลงานเพลงใหม่นั่นก็คือใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือ ผู้สาวใหม่เป็นจังใดแน่ล่ะนี่คือผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเราได้พี่น้องครับผมของกระต่าย พรรณิภาที่ออกกับค่าย ภูไทมิวสิกนะฮะและกับผลงานเพลงใหม่อีกหนึ่งผลงานเพลงซึ่งเป็นผลงานเพลงแรกที่มาเฮ็ดอยู่ในค่ายนี่นั่นก็คือผลงานเพลงเจ็บคักอยู่พี่น้องครับผมซึ่งทั้งสองผลงานเพลงนี่ที่ปล่อยออกไปโอ้ ยอดวิวพี่น้องครับผมเจ็บคักอยู่นี่ 4.6 ล้านเลยนะจ๊ะ ส่วนผลงานเพลงผู้สาวใหม่เป็นจังใดแน่ล่ะปล่อยใน2สัปดาห์ 1.2 ล้านเลยพี่น้องครับ สองผลงานเพลงนี้ปาปาว่าสั่นเกือบไป6ล้านกว่าแล้วเกือบ6ล้านกว่าแล้วพี่น้องครับผมถือว่าเป็นผลงานเพลงที่ประสบความสำเร็จอีหลีนะฮะในยุคนี้เวลานี้เนาะพี่น้องเนาะที่นี่มามองผลงานเพลง cover พี่น้องครับเอาผลงานเพลง cover มาแน่ แน่นอนผลงานเพลงแรกที่หนุ่มจิระเห็นนั่นก็คือตัวแฟนว่าจังใดอันนี้ก็ 1.2 ล้านพี่น้องครับผมป๊าด นอกจากตัวแฟนว่าจังใดแล้วนะครับผมก็ยังมีผลงานเพลงนี้นั่นก็คือเก่าเป็นการ featuring กันระหว่างกระต่าย พรรณิภาและทอเกียรติศักดิ์อันนี้ก็ 1.4 ล้านพี่น้องครับผมผลงานเพลงคือเก่าเอ๊ะผลงานเพลงคือเก่านี่เป็นผลงานเพลงcover หรือว่าเป็นผลงานเพลง original ของเพิ่นวะ โอ้ ว่าเป็นผลงานเพลง original บอกพี่น้องครับผม น่าจะเป็นผลงานเพลง original นะครับ ถ้าเกิดนุ่มจิระข้อมูลผิดพลาดคอมเมนต์บอกได้นะพี่น้องเด้อเอาผลงานเพลง cover อีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะนั่นก็คืออิจฉาแฟนเจ้าพี่น้องครับผมอันนี้ก็ 3.1 แสนเลยนะฮะรวมถึงล่าสุดเลยเพิ่งปล่อยไปนั่นก็คือเพิ่นบ่แมนผู้สาวเฮ้าพี่น้องครับผมเพิ่งปล่อยไปได้แค่1สัปดาห์นะฮะเดี๋ยวเด้อผลงานเพลงใหม่ของกระต่าย พรรณิภาที่ออกกับเจนนี่ผู้ไทยตัวนี้ อาจารย์เจนนี่ผู้ไทยเนี่ย น่าสิมีผู้สาวใหม่เป็นจังใดแน่ล่ะอันนี้น่าสิเป็นผลงานเพลงใหม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แน่ๆก็คือเจ็บคักยูนี่ก็คือเป็นผลงานเพลงใหม่พี่น้องครับผมที่กระต่าย พรรณิภา featuring กับกิฟสัน รังสรรค์นะฮะส่วนผลงานเพลงเดี๋ยวเด้อขอกดมึงก่อน ข่อยกำลังแบบสงสัยอยู่ว่า ผลงานเพลงคือเก่าเนี่ยเพราะว่าทุกมือนี่พี่น้องครับผมศิลปินนะฮะต้องบอกว่าจักอันใด cover จักอันใดแต่งใหม่อุ้ยคือเก่านี่เป็นผลงานเพลงใหม่ของน้องกระต่ายได้นี่พี่น้องครับผมแสดงว่ามีผลงานเพลงใหม่3ผลงานเพลงเนาะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดอยู่กับอาจารย์เจนนี่ผู้ไทยนะฮะ น่าจะเป็นผลงานเพลงเก่าแล้วเอามา cover หรือเปล่านะ เอาว่ากันพี่น้องครับผมแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะ ผลงานเพลงใหม่ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มาแฮงมาเร็วอีหลีกับค่ายจินนี่แล้วอาจารย์จินนี่ภูไทก็พยายามเร่งพยายามสร้างให้กับน้องนะฮะ แต่ว่าพี่น้องครับเวลา 2 เดือนมีผลงานหลายขนาดนี้เอาร่วมๆกันแล้วกันเนาะถ้าเกิดข้อมูลเรื่องผลงานข่อยว่าผิดกัน คอมเมนต์บอกได้เลย สรุปให้ข่อยแน่กันแล้วกันพี่น้องครับ บางเทื่อข่อยอาจสิเบอร์เบอร์ก็ได้นะฮะ แต่ว่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่อยากเอามาอัปเดตสู่หมู่เจ้าฟังพี่น้องครับ ผมได้สิว่าโอ้ย ข้อมูลกับว่าเป๊ะบ่หยังเนาะ เออซุมื้อนี้เว้ายากพี่น้องครับผมอยากเว้าหยังก็เว้าแต่ว่าแน่นอนพี่น้องครับ ความสบายใจของแต่ละคนบ่คือกันเช่นเดียวกันกับตาการสิสบายใจในการไปรับงานเอง อาจารย์จินนี่ผู้ไทยก็สบายใจให้น้องได้ออกไปเดินทางของเจ้าของเอง นี่คือความสบายใจ เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมข่อยคือกันนะฮะหมู่เจ้าสบายใจแบบใดกับพิมพ์บอกกันแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อหอดตอนนี้แล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ ถ้าเกิดเขาบอกว่าถึงนี่เจ้ากับพิมพ์บอกเลยเม่นเลยบอกเลยมาเลยได้คือกันเช่นเดียวกันพี่น้องครับผม กับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามาสิเวาสู่ฟังสวัสดีครับ